ดีนะครับทุกคนแฟนคลับช่องเฮียโค้ก Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่านะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วผมจะไปเก็บบรรยากาศช่วงปีใหม่นะของทางทั้งสองจังหวัดมาให้ทุกคนดูนะครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับต่างๆ แล้วก็ประเพณีพื้นบ้านนะครับของคนอีสาน แล้วก็จะพาไปดูกิจกรรมงานวัดนะครับ ถ้ามีนะครับกิจกรรมทางงานวัดของทางจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวรอติดตามคลิปได้เลยนะครับ ว่าคลิปจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนในเรื่องของ cover เพลงนะครับ วันนี้ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปกับ cover เพลงนะครับ เร็วๆเดือนภายในเดือนนี้นะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ จะมีแพลนไปสามจังหวัดได้กันเลย ก็คือจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมอยู่จันทบุรีนะครับ เราก็จะไปเพชรบูรณ์นะครับ ไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ แล้วก็จะไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับของอุดรธานีกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนทางช่องนะครับ ที่ส่งนะครับไมค์นะครับ ที่ผมถืออยู่นะครับ ส่งมาให้ผมในการถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ส่งงบประมาณนะครับ ในงานที่จะทำกิจกรรมแจกเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนนะครับ สำหรับคลิปการแจกเงินนะครับ เข้า wallet เดี๋ยวรอไปที่อุดรธานี เดี๋ยวผมจะทำคลิปการแจกเงินเข้า wallet นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ พี่คนนี้มากนะครับ ที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่ช่อง The Coke Channel จนมาถึงช่องเฮียโค้ก Channel ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามคลิปเรามานะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดถูก กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วย เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะมีการแจกเงินเข้า wallet กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ